หยุดจากการใช้เทคโนโลยีกันบ้าง แล้วหันมาดูแลสุขภาพกันสักนิดนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรม ยูนิค รันนิ่ง อยุธยา มาราธอน โดยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเปิดประสบการณ์งานวิ่งมาราธอน ท่ามกลางสถาปัตยกรรม และโบราณสถานอันทรงคุณค่าบนเส้นทางมรดกโลกแห่งนี้ และพร้อมสืบสานความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นบนแผ่นดินอยุธยาในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนั้นจะนำไปสนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์สำหรับการดูแลรักษาพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากันต่อไป สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ Unique Running Organizing Committee โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า สอง แปด ห้า ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิครันนิ่ง ดอท โอ อาร์ จี